สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูฝนมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เพลงของเรามีชื่อว่าเพลงฝนเทลงมาค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเกิดเด็กๆพร้อมแล้ว มาฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหง ให้ทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียก ให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก แมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จากแมงอีหยัง โอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนใต้ต้นมะเขียบต้นมะเขียบต้นมะเขียบเจ้าเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยมาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอย เทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหงให้ทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกแมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จากแมงอีหยัง โอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนใต้ต้นมะเขียบต้นมะเขียบต้นมะเขียบเจ้าเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยมาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอย ค่ะ เพลงของเราได้จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆ เด็กๆขาอยู่ที่บ้านเด็กๆอย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูฝนขอบ๊ายบายค่ะ